สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมี พระหลวงพ่อโตนะครับกูวัดบางกะทิงนะครับ ทั้งหมด 3 องค์นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการ ดูนะครับคร่าวๆการสังเกตนะครับ พระหลวงพ่อโตนะครับทั้งหมด 3 องค์นะเพราะว่าพระแต่ละองค์นะครับมีความเหมือนนะครับและแตกต่างกัน เวลาเราได้พระมา คนละเนื้อนะครับคนละสภาพ เราจะได้พิจารณาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมหยิบมานะเป็นพระหลวงพ่อโตนะครับ พิมพ์สมาธินะครับองค์ที่1นะ เวลาเราหยิบพระ หลวงพ่อโตวัดบางกะทิงนะครับ ขึ้นมาเราอย่าเพิ่งลงกล้องนะครับ เราดู องค์พระนะครับ เวลา ดูนะครับดูแล้วก็พยายามดูให้นะครับซอกแขนเนี่ยตรงนี้ลึกๆนะครับ จุดที่1นะเวลาหยิบขึ้นมาดูซอกแขนลึกๆนะครับ ดูธรรมชาติดีๆนะเวลาเราพลิกเข้ามาเนี่ย นี่นะครับ เราอาจจะไม่ดูเนาะว่าเวลาเราดูหลวงพ่อโตเนี่ยเรามัก จะได้ยินคนแนะนำนะว่าเอ้ยจะมีรอยถอดรอยอะไรเนี่ย เวลาเราดูนะครับหยิบขึ้นมา เราพยายามดู มิติขององค์พระเนาะ ที่ผมแนะนำคือมิติหยิบขึ้นมาปุ๊บดูมิติขององค์พระ ใบหน้านะครับเป็นใบหน้า มีส่วนโค้งส่วนเว้าขององค์พระนะส่วนโค้งส่วนเว้าของพระนะครับ ของเก๊เวลาเอาไปถอดเนี่ยมิติความโค้งเว้าเนี่ยเขาจะเพี้ยนนะครับ ความโค้งความเว้าเนาะนี่ แล้วก็ตามสเต็ปนะครับพระหลวงพ่อโตบางกะทิงเนี่ย หลังท่านเนี่ยมักจะปาดเนาะปาดเนี้ยเป็นรอยเนาะเป็นรอยขูดนะ รอยเส้นพวกนี้ก็เกิดจาก กรวดนะครับกรวดเนาะ ที่ลากไปกับ เนื้อดินเนาะก็ทำให้เกิดลายเส้นเนาะมีหลายลายนะองค์นี้นะครับก็ เป็นพระหลวงพ่อโต องค์ที่1นะครับเนาะก็หยิบขึ้นมาเลยนะครับดูให้ซอกแขนลึกๆนะพลิกมาดูมิติ เขาเรียกว่าส่วนโค้งส่วนเว้าเนี่ยนะครับให้ดีๆนะเพราะว่าของเก๊เนี่ยเอาไปถอดยังไงก็ไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับดูหลวงพ่อโตองค์ที่2กัน เนาะ องค์เนี้ยเป็นพระที่เนื้อจัดนะครับนี่ องค์นี้นะครับก็ เป็นพระหลวงพ่อโตเหมือนกันกวัดบางกะทิง เวลาหยิบขึ้นมาเนี่ยเหมือนเดิมครับดูซอกแขนลึกๆเนี่ย เรายังไม่ดูจุดอื่นนะครับเราดูพลิกออกมานะครับ รอยถอดแล้วก็ดูคร่าวๆปั๊บปั๊บนี่ดูปุ๊บ สิ่งที่ของเก๊ทำไม่เหมือนคือส่วนโค้งส่วนเว้าหรือมิติองค์พระเขาเรียกว่าหรือว่าความงามของแม่พิมพ์บล็อกที่1นะครับนี่ เห็นไหม ความงามเนาะส่วนงามอก ปุ๊บแขนเนี่ยเราดูคร่าวๆเรายังไม่ ได้ลงในเรื่องของเนื้อของพิมพ์ของความตึงอะไรอันนี้ผมดูคร่าวๆเนาะหยิบขึ้นมาปุ๊บหันหลังขึ้นมาปุ๊บนี่ปุ๊บ หลังปาดก้นหยิกเนาะตามสเต็ปของพระหลวงพ่อโตเนาะองค์นี้ก็จะเป็นพระ เนื้อออกแดงนิดนึงนะครับซึ่งแตกต่างจากพระสององค์นี้สององค์นี้คือพระ ผ่านการใช้งานมาองค์นี้ผ่านการใช้นะเนื้อจะออก อมน้ำตาลอันนี้อมแดงเนาะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูพระองค์ที่3นะครับ พระองค์นี้เป็นพระผิวเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับไม่เหมือน2องค์แรกนะครับที่ผ่านการ จับนะครับสัมผัสห้อยใช้นะครับองค์นี้เป็นพระที่ ไม่โดนสัมผัสเลยนะครับ เราหยิบขึ้นมาเหมือนเดิมนะเราดูซอกแขนลึกๆนะครับนี่แขนผิวเนี่ยตึงๆนะครับตึงๆเนาะตึงๆนะคำว่าตึงเนี่ย สำคัญมากนะครับในพระแท้เนาะเพราะของเกเอาไปถอดเขาจะไม่ได้ความตึงของบล็อกที่1นะครับ หันขวามาเหมือนเดิมนะครับดูมิติโค้งเว้าเหมือนเดิมมิติ ดูมิติส่วนอกนะครับโค้ง แล้วก็เว้ามือโค้งอย่างเงี้ยนะครับของเก๊นะครับเวลาเอาไปถอดมิติความนูนความเว้าพวกนี้มันจะเพี้ยนนะครับ เวลาเพี้ยนปุ๊บก็เก๊เลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ความตึงของบล็อกที่1นะครับ องค์นี้นะครับก็เป็นพระนะครับหลวงพ่อโตนะ กู่วัดบางกะทิงนะครับที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับนี่ เนาะ ก็มีหน้าตาสวยนะครับ วันนี้นะครับก็แนะนำนะครับพระ สามสภาพ นะครับเวลาเราหยิบขึ้นมาแล้วเราไม่รู้จะดูอะไรเนี่ย เราพยายามดูพระแท้บ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะจำได้เองเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็ แนะนำนะครับวิธีพิจารณา พระหลวงพ่อโตนะครับกูวัดบางกะทิงมา เราหยิบขึ้นมาเลยเนี่ยเราดูซอกแขนลึกๆนะครับดูผิว พรรณนะให้ตึงๆกระหนกข้างพวกนี้ลึกๆก่อนแล้วก็ดู เขาเรียกว่าส่วนโค้งส่วนเว้านะครับห้ามเพี้ยนนะครับถ้าเพี้ยนหรือบูดเบี้ยวบิด เก๊ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ